見たことのない冒険が、忘れられないヒロインが、思い出が、青春が、世界が広がり続けている。僕らを夢中にさせるのはいつだって物語だ。ラノベのすべてがここにある。
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจไปในคลิปนี้กันก็คือ การเปิดเผยหน้าปกนิยายเล่มที่ 4.5 นะครับของชั้นปีที่ 2 นะครับ โดยเนื้อหาก็มีอยู่ว่า หลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ในการทดสอบบนเกาะร้างก็ได้จบลง วันหยุดฤดูร้อนที่รอคอยมานานบนเรือสำราญสุดหรูก็ได้เริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตาม การทดสอบบนเกาะร้างก็ทิ้งบาดแผลและปมขัดแย้งไว้มากมาย และนักเรียนชั้นปีอื่นก็เริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว ไอโนโคจิก็ได้รับคำเตือนจากรุ่นพี่คิริยามะ โดยที่เขาพูดกับพระเอกไว้ว่าให้ระวังพวกปี3ทั้งหมดไว้ให้ดี และในทางกลับกันเพื่อย้อนคำตอบของคำสารภาพรักไอโนโคจิมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เคยสัญญาไว้กับอิชิโนเซะโรงเรียนมัธยมปลายโคโดอิคุเซในช่วงวันหยุดฤดูร้อนของชั้นปีที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยนิยายเล่มที่ 4.5 นะครับ เป็นนิยายเล่มที่ 5 ของชั้นปีที่ 2 นะครับ และเป็นเล่มที่ 19 โดยรวมของซีรีส์ light novel Youkoso Jitsuryoku นะครับ โดยใน light novel เล่มที่ 4.5 เนี่ยมีทั้งหมด 328 หน้านะครับ โดยหน้าปกเนี่ยจะเป็นรูปของซึบาสะนานาเสะนะครับที่ปรากฏตัวออกมาในนิยายชั้นปีที่ 2 นั่นเอง วันที่วางจำหน่ายวันที่ 25 มิถุนายน 2564 นะครับ โดยจะจำหน่ายหลายราคาด้วยกันนะครับ ถูกที่สุดไปถึงราคาที่แพงที่สุดนะครับ พร้อมกับของแถมสุด Exclusive นะครับ โดยผมเริ่มจากราคาที่ถูกก่อนนะครับ ราคา 1,640 เยนนะครับ ประมาณ 470 บาทไทยเนี่ย จะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 4 นะครับ และแผ่นรองโต๊ะไอริซากุระนะครับ กับฮารุกะฮาเซเบะนะครับ และยูกิฮิเมโนะนะครับ เป็น Melon Book Limited Edition นะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ IC Card นั่นเอง และราคาต่อไปนะครับ ราคา 1,840 เยนนะครับ ประมาณ 530 บาทไทยนะครับ จะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 4 นะครับ ของแถมเนี่ยจะได้เป็นซองใส่บัตรนะครับ น่าจะเป็นซองใส่บัตรแหละ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ เป็นรูปภาพของนานาเสะซึบาสะนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition เหมือนกันนะครับ และราคาต่อไปครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 อย่างนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยจะเป็นราคา 2,160 เยนนะครับ ประมาณ 620 บาทไทยนะครับ จะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 4.5 นะพร้อมกับผ้าขนหนูไมโครไฟเบอร์นะครับ ขนาดใหญ่ของอาริสึซาคายานางินะครับ รุ่น Gamer Limited Edition อีกด้วยนะครับ โดยมีคำบรรยายว่าซาคายานางิที่กำลังตื่นขึ้นด้วยอาการง่วงนอน ดูน่ารักเหลือเกิน ชุดนอนของเธอกับตุ๊กตาหมียังช่วยเพิ่มความชอบให้กับคนอีกด้วยนะ อีกราคาหนึ่งนะครับ ราคา 1,160 เยนประมาณ 620 บาทไทยนะครับจะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 4.5 พร้อมกับอิชิโนเซโฮนามิและซาคายานางิอาริสึนะครับ A5 Animate Limited Edition นะครับเป็นแผ่นภาพอะคริลิกใสนะครับโดยมีคำบรรยายว่าอิชิโนเซะและซาคายานางิกำลังเดินอยู่ท่ามกลางพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินในช่วงเย็นของวันนั้น หากคุณมองบนแผ่นภาพอะคริลิกใส ฉากนี้จะเป็นประกายได้น่าประทับใจยิ่งกว่าเดิม มันเข้ากันได้มากเมื่อวางบนกับนวนิยายเล่มที่ 4.5 นะครับ ถ้าเข้าไทยเมื่อไหร่มีแปลไทยเมื่อไหร่เนี่ยก็เตรียมตัวจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับโอเคเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาไว้เจอต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The End.